สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Double A Together Turkey อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็เริ่มที่จะไปโรงเรียนกันแล้ว แต่ว่ากางเกงที่ให้ใส่นะคะ ก็จะเป็นกางเกงอยู่บ้านไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใส่กางเกงนักเรียนเดี๋ยวกลัวว่าเด็กๆจะเจ็บกันนะคะ เดี๋ยวส่งเด็กๆเสร็จนะคะ แม่ก็จะต้องรีบกลับมาทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าวันนี้บาบาเข้างานตอนเย็น แต่ก่อนที่จะไปทำงานบาบาก็ขอให้ช่วยเสริมหล่อให้นิดหนึ่งนะคะ สำหรับกับข้าวของเด็กๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเครื่องนวดแป้งกันนะคะ เพื่อทำบะหมี่ให้เด็กๆทานกัน และสำหรับช่วงดึกในวันนี้นะคะ แม่ก็จะต้องรับหน้าที่สอนการบ้านให้เด็กๆนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
Tam dolaplar falan yerleşmiş. Dolabın kalmışlar ya.
ตรงนี้ก็จะเป็นแอปเปิลเขียวตรงข้ามกับฝั่งโรงเรียนนะคะ ลูกดกมากเลย แล้วก็นี่นะคะ น้องหมูป่ามาทักทายกันอีกแล้วค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้ววันนี้กับข้าวของบาบานะคะ ตอนแรกแม่ก็กล่าวว่าจะแค่ทอดเนื้อให้นะคะ แต่ว่ามาเจอใบองุ่นอ่อนๆหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปทำดอม่าหรือว่าใบองุ่นห่อข้าวนั่นเองนะคะ สำหรับวิธีการทำเราก็จะต้องล้างใบองุ่นให้สะอาดนะคะ เด็ดขั้วออกแล้วก็เรียงซ้อนๆกันไว้ในกระมังนะคะ เทเกลือไว้ด้านบนแล้วก็ตามด้วยน้ำต้มเดือดๆนะคะ แช่ไว้สักพักหนึ่งค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำส่วนผสมของตัวข้าวนะคะ ซึ่งเราจะนำข้าวไปแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ผักที่เราใช้ก็จะมีหอมใหญ่ใบพาสลีย์แล้วก็มะเขือเทศปั่นนะคะ เราจะนำหอมใหญ่แล้วก็ใบพาสลีย์นะคะ มาหั่นให้ละเอียด จากนั้นเราก็จะมาตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกและใส่หอมใหญ่ลงไปผัดนะคะ ตามด้วยข้าวที่เราแช่น้ำไว้ ในส่วนของเครื่องปรุงเราจะปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศเข้มข้น มะเขือเทศปั่น เกลือ พริกไทย ใบมิ้นท์แห้งนะคะ ผัดให้เข้ากัน ลองชิมรสดูนะคะ ซึ่งรสชาตินะคะจะออกเค็มนิดๆ ตัดกับรสเปรี้ยวของมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบพาสลีย์ลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จในส่วนของตัวไส้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มห่อข้าวกันแล้วนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้ใบองุ่นนะคะรองก้นหม้อไว้ก่อนเพื่อเวลาต้มจะได้ไม่ไหม้นะคะ หลังจากห่อเสร็จเราก็จะนำดอลม่าไปเรียงใส่ในหม้อนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำที่ผสมซอสมะเขือเทศเข้มข้น น้ำมันมะกอกและเกลือลงไปนะคะ เทให้เสมอกับดอลม่านะคะ จากนั้นเราจะปิดด้วยใบองุ่น ตามด้วยเลมอนฝานนะคะ แล้วก็จะนำไปตั้งแก๊ส โดยเราจะใช้ไฟปานกลางค่อนอ่อนในการต้มนะคะ ต้มไปจนน้ำข้างล่างแห้งนะคะ นั่นก็คือข้าวสุกแล้วนะคะ แต่ว่าระวังอย่าให้ก้นไหม้ด้วยนะคะ และตอนนี้เราก็จะมาทำบะหมี่ให้เด็กๆกันแล้วนะคะ ต้องขอบคุณบาบานะคะ ที่ซื้อเครื่องนวดแป้งมาให้แม่ใหม่นะคะ ไม่งั้นแม่ก็จะต้องนวดจนมือเป็นตะคริวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นวดแป้งครั้งแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ 30 นาที แล้วก็มานวดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแป้งตัวนี้เราจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ผสมกับแป้งมันนะคะ ซึ่งเส้นจะมีความเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งและไปย้อมผมให้บาบากันก่อนนะคะ และตอนนี้เราก็จะมาต้มลูกชิ้นสำหรับใส่บะหมี่ให้เด็กๆกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีทั้งลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นไก่ เดี๋ยวจะลองให้เด็กๆทานกันดูนะคะ ซึ่งปกติเด็กๆจะชอบทานแต่ลูกชิ้นไก่กัน ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะยอมกินลูกชิ้นเนื้อกันไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะทอดเนื้อเตรียมอาหารใส่กล่องไปให้บาบาทานที่โรงแรมด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทำเสร็จก็ได้เวลาไปรับเด็กๆกันแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นมื้อเย็นสำหรับคุณพ่อ คุณอา แล้วก็เด็กๆนะคะ แต่ว่าเส้นบะหมี่ยังไม่ได้รีดเส้นกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เด็กๆมาช่วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาไปรับเด็กๆกันแล้วค่ะ เป็นไงคะลูก ไปลูกไป บ๊ายบาย ไปลูกไป ระหว่างนี้บาบาก็มารับเสื้อผ้าที่โรงแรมกลับไปซักด้วยนะคะ วันนี้มีเยอะมาก เดี๋ยวแม่ก็จะต้องทั้งซัก รีด แล้วก็สอนการบ้านเด็กๆไปพร้อมกันเลยนะคะ และตอนนี้บาบาก็จะต้องกลับไปทำงานอีกแล้วค่ะ
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz gece.
Hadi.
Görüşürüz.
Baba gece görüşürüz.
อ้าว Unuttum. อ่ะพี่แดนเอานี้ให้บาบาหน่อยลูกไป
Ayakkabılarınızı alın içeri, tamam mı? Hadi görüşürüz.
จุ๊บจุ๊บ
Yaramazlık yapmayın. Ödevleri yapın, tamam mı?
Görüşürüz. İyi çalışmak gece görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi seviyorum. Hadi bay bay.
บ๊ายบาย İyi çalışmak.
นี่ไง
ล้างมือยังคะลูก
หนูล้างแล้วตัวหนูล้างสบู่ตัวหนูเช็ดให้มันแห้ง เรานี่กินได้หรือเปล่า
ได้ลูกลูกชิ้นเนื้อ
เราไม่อยากกิน
พี่เลยนะกินได้ปะลูกชิ้นเนื้อลองกินไหม
ความสัมผัสมันไม่เหมือน
ฮะความสัมผัสมันไม่เหมือนยังไงอะลูก ลูกชิ้นไหนจะอร่อยกว่า ลูกชิ้นไก่เหรอ แม่สาทำไว้ให้เพื่อนจะชอบกัน
อร่อยมันก็อร่อยทั้งสองอัน
อ่ะหนูลองกินก่อนสิ
จริงด้วย
ใครจะรีดคะลูก เดี๋ยวก่อนนะต้องเอาไว้ทางนี้
แมวแมวเหงา
เดี๋ยวแม่ให้รีดพอกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือแม่นี่ให้ โอเคปะเพราะหนูหิวใช่ไหมคะอ่ะ
เฮ้ยหนูไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะหนูหลบแม่ก่อน แม่ต้องรีดให้บางๆก่อน มันจะได้เข้าง่ายๆ ไหนวันนี้เรียนภาษาอังกฤษคุณครูบอกว่าอะไรมั่ง
หนูก็ไม่รู้ Hello แล้วก็โอเค
ไม่รู้เลยเหรอ แค่นั้นเองเหรอ
ใช่
เดี๋ยวแม่ทาแป้งก่อน ต้องทาแป้งให้มันก่อนนะคะ เส้นมันจะได้สวยๆ อ่ะนั่นเนี่ยไปตรงไปเลย อ่ะตรงนะ อ่ะพอแล้วลูกนะ อ่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราแม่ต้มลวกเส้นให้นะคะ
โอเค
ระหว่างที่ทานก็ได้เวลาคุณยายจากเมืองไทยโทรมาหาเด็กๆกันแล้วนะคะ
นุ่นเอาเส้นหมี่ไม่ได้อ่ะ
หมุนเลยลูกหมุน เออเนี่ย
อ๋อ ขอ ขอ
หนูจิ้มหนูนั่นลงไปแล้วหนูก็หมุนเลยลูกหมุน เออ อร่อยไหมคะ เออมัน มัน เอ้ย โอ้โหคีบได้แล้วพี่แลนคีบได้แล้วยาย เอออ่ะเอ้ย
อะไรล่ะ
เออ นี่ จับแบบจับอย่างเงี้ยลูก
โอเค
จับ
แม่ ขอ หนูก็เคยเห็นแม่คำนุ่น แม่หนูก็เคยเห็นน้ำ
เอาจำมาเหรอ อ่ะไปหยิบซ่อมมา
แม่หนูก็เคยเห็น น้ำท่วมไทยแต่ว่ามันจะมากาญจนบุรีไหมอ่ะ
ไม่มาลูก
อ๋อมันมาก่อนถึงท่วม
บางที่มันก็มาแบบโซนมันมาคนละโซนกันเนี่ยลูกบางโซนมันก็เข้าได้บางโซนมันก็ไม่โดนเนี่ยลูก
แม่ ตอนที่ประเทศไทยเนอะตอนน้ำท่วมน่ะสะพานมันขาดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เออ เก่งนี่ว่า
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เออหิวด้วยละสิ เดี๋ยวกินแต่เราทำการบ้านด้วยนะคะลูก
เออแค่นั้นแหละจะนอนแล้วค่ะ
อ่ะบ๊ายบายยาย
บาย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 ครับผมสวัสดีผมมาผมมานะผม
อืม
บายบายครับ ใส่เข้ามาครับผมมาจากผม
เอ้ย
อืม มามา แล้ววันนี้เรียนภาษาอังกฤษเป็นไงคุณครูผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิง
ใจดีไหมคะ ใจดี แล้วมีการบ้านภาษาอังกฤษไหมลูก
มี
ทำเสร็จเปล่า
ผม ฮะ
ทำเสร็จไหมลูกทำเสร็จยัง
ยัง
ยังอ่ะงั้นเดี๋ยวทำด้วยนะคะ กินเสร็จเด็กๆก็มาช่วยกันรดน้ำต้นไม้เลยนะคะ ดีๆลูกรดดีๆ พี่เล่นมารดหรือมาเล่นเนี่ยลูกฮะ ให้ดีๆค่ะ เออ ช่วงนี้ผักของเราก็จะเน้นเป็นผักฤดูหนาวแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโหระพา แต่ว่าตรงนี้ก็เผื่อไว้นะคะ ไม่รู้ว่าหน้าหนาวจะตายไหม อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคะน้าที่เราลงใหม่นะคะ แล้วก็ผักชีต้นหอม ตรงนี้ก็ใบแมงลักนะคะ แล้วก็จะมีสะระแหน่อีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะไปรดตรงฝั่งข้างบ้านกันนะคะ ตกดึกลมก็จะเริ่มมาแล้ว รดให้ดีนะคะลูก ด้วยค่ะลูก เรียนล้างเกลี้ยงแล้วใช่ไหมคะ อ่ะไปค่ะ ได้เนอะ
อันเนี้ย
ไม่ที่หนูเขียนนะลูก เดี๋ยวอ่านกับแม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เราเรียนภาษาอังกฤษสนุกไหมลูก
สนุก
สนุกชอบเหรอ ภาษาอังกฤษกับภาษาตุรกีไหนง่ายกว่ากันลูก
อังกฤษ
อังกฤษใช่ปะ
มันเกิดไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยทำต่อแล้ว
ไม่ได้หรอกลูกพรุ่งนี้บาบาเข้างานตอนเช้าด้วย ไม่มีใครสอนหนู เดี๋ยวบาบากลับมาต้องให้บาบาดูแล้วลูกนะคะ พรุ่งนี้บาบาไปส่งหนูแล้วก็ไปทำงานต่อเข้าเช้าแล้ว
แล้วอันเจ้าก็กลับมาเหรอ
อัมจาก็น่าจะไม่ได้กลับเพราะว่าอัมจาเข้างานตอนดึกอัมจาก็ไปนอน เพราะว่าพรุ่งนี้บาบามีประชุมผู้ปกครองลูก ที่โรงเรียนน่ะอัมจาก็ต้องไปเข้างานแทนบาบาก่อน
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่ค่ะ อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
Aşağıdaki sözcüklerle bu sözcüklerin harfleriyle ilgili özellikleri aynı renge boyayarak eşleştirelim.
อามาเขาบอกว่าอันแรกประกอบด้วยตัวนี่ eine ไอ altı
Harften Oluşturmuş.
เขาบอกว่าประกอบด้วยพยัญชนะ 6 ตัว ไอตัวอักษร 6 ตัว ตัวอักษร 6 ตัว นับที่อันไหนมี 6 ตัวมั้งลูก คำไหน
Alfabe.
อ่ะ ระบายสีเหมือนกันลูก ต่อไปคำไหนที่มันน่าจะง่ายที่สุด อ่ะ อ่านข้อ 2 ให้แม่ฟังหน่อยสิ Bütün
Bütün harflerin birbirinden farklıdır.
เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ามันมีพยัญชนะทั้งหมดแตกต่างกันใช่ปะ
ใช่
อ่ะ ดูซิคำไหนที่มันไม่ตรงไม่มีสักตัวที่มันเหมือนกันลูก
Ormanlık.
อ่ะ Ormanlık อ่ะ ระบายสี อ่ะ ระบายลูกสีอะไรก็ได้ค่ะ
ถ้าเกิดแม่ทำแบบนี้ไปทุกวัน หนูก็จะถูกหมดเลย
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ ก็เหมือนกันไม่ใช่หรอบาบาสอนหนูก็ต้องเข้าใจสิลูกว่าบาบาหมายความว่าอะไร
ก็บาบาสอนน้อยเกินน่ะ
บาบาไม่ได้สอนเป็นภาษาไทยใช่ไหมล่ะหนูก็เลยไม่เข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวบาบากลับมาบาบาก็จะสอนซ้ำอีกรอบหนึ่งลูก
ใช่
จะดูว่าหนูทำถูกกันไหม โอเคไหม
โอเค
แม่ก็ไม่ได้เข้าใจแต่แม่ต้องแปลเนี่ยลูก ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแม่ก็จะรู้เรื่องหน่อย
Aynı harfle başlayıp aynı harfle bitmiştir. Karmaşık.
เพราะอะไรลูก เขาถามว่าอะไร
เพราะว่า K แล้วก็ K
เขาบอกว่าอะไรขึ้นต้นเหมือน ขึ้นต้นตัวเดียวอ่ะ
ขึ้นต้นเหมือนกันแล้วก็จบเหมือนกัน
อ่ะ เก่งมากค่ะ
แม่คะแต่ว่าหนูใช้ม่วงบานเย็นดาว
อ่ะโอเค สนุกไหมคะ
สนุก
อ่ะพี่แลนวันนี้เรียนได้อะไรมั้งลูก10เรียกว่า
Deste.
Deste.
Deste. แล้วก็ 12 Ne? 12 düzine.
Aferin.
Deste.
Deste.
แม่ครับเดี๋ยวหนูบอก
อ่ะเรียนได้อ่ะไหน วันนี้เรียนจำนวน
เดี๋ยวพักเพราะว่าหนูรู้แต่ว่าพักก่อน
10อันเรียกว่าอะไร รวมเป็นหนึ่งเรียกว่า
Deste.
อ่ะเว้นวรรค NS 12อัน
Düzine.
Düzine
Deste.
ถ้าเป็นภาษาไทยเขาก็จะเรียกว่า 12 อันเป็นหนึ่งโหล เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
ภาษาอังกฤษก็คือ b เอ้ย one dozen.
Dozen.
Yes.
Yes, one dozen.
Yes.
Yay.
สรุปว่าบาบาก็กลับมาไม่ทันเด็กๆเข้านอนนะคะ เพราะว่าที่โรงแรมแขกค่อนข้างจะเยอะ แม่ก็ต้องรับหน้าที่เอาเด็กๆนอนคนเดียวเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ